ตอนนี้เราอยู่ฝรั่งเศสเนาะจ้ะเนาะ อยู่ฝรั่งเศสเจ้า เอามื้อนี้สิเว้าเรื่อง เป็นหยังคือบ่ค่อยเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ไม่ค่อยได้ทำคลิป เพราะว่า ไปหาหมอนะจ๊ะเนาะ คือปวดหลังปวดเอว ก็เลยไปหาหมอแล้วก็มันน่าจะยังช้ำอยู่ข้างหลังนะ เป็นแบบว่า กระดูกสันหลังน่ะ คือมันลอกอะให้เจ้า ก็เลยไปหาหมอดึงเนาะจ้ะเนาะ ก็คือดึงกระดูกอะ เรียงกระดูกใหม่จั่งซี้นะไทเจ้า บัดนี้ ถ้าเรานั่งนานๆแบบนี้น่ะ มันก็สิปวด ปวดไอ้ ปวดเขาเรียกว่าอะไร อันก้นข้างหลังนี่นะ มันจะปวดข้างหลังเนี่ย ข้างด้านหลังนะมันจะปวดนะจ๊ะเนาะ บัดนี้พ่อใหญ่ก็เลยนัดหมอให้จ้ะ นัดหมอให้ก็เลยพากันไป หาหมอมื้อก่อนนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าข้อยปวดมาตั้งแต่เดือนไอ้กุมภาแล้ว ก็เลยไปหาหมอ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ก็คือ มันก็คือไม่มีอารมณ์ที่จะทำคลิปไง เจ้าเข้าใจบ่ ทำสวนเยอะก็เลยปวดเอวนะจ๊ะเนาะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปอะไรเยอะแยะมากมาย ก็ไปเที่ยวไปหยังจั่งซี้นะ ก็เลยใช้เวลาพักผ่อน เพราะว่าตอนนี้เรามาฝรั่งเศสน่าจะวันที่ได้ 21 มื้อแล้วเจ้า มาฝรั่งเศสได้ 21 มื้อแล้ว กลับไปหาหมอนะจ๊ะเนาะ พรุ่งนี้ก็ไปหาหมอ มื้ออื่นก็ไปหาหมอคือเก่า แต่ว่าสำหรับพ่อใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดปกติล่ะเจ้า แต่ข้อยน่ะข้อยบ่ได้เฮ็ดหยัง บ่เฮ็ดหยังเลย เพราะว่าหมอบ่ให้เฮ็ดหยังเนาะ ก็สิรักษาให้มันหายก่อนที่ข้อยสิกลับเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มา 6 เดือน เดี๋ยวสิท่าเบิ่ง รอพาเบิ่งว่าพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้เนาะ สบายดีสุผู้สุคนนะจ้า ส่วนข้อยสบายดี พักผ่อนไม่ได้ทำอะไร <laughs> ไล่ท่าพ่อใหญ่ขึ้นหลังคา มนเต เดี๋ยวพ่อใหญ่สิขึ้นหลังคาแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หวัดดีค่ะ สำหรับ 2 ล้านคนเนาะจ้ะเนาะ บ่ฮู้ว่าไผทักทายได้เนาะจ้ะ
Venir 2 secondes, si tu as,
Oui.
pour me fermer la fenêtre parce que je vais nettoyer. Alors, je m'en doute la poussière
อ่า โอเค Ferme fenêtre en haut.
Fermer fenêtre moi là.
อ่ะ เดี๋ยวไปปิดหน้าต่างให้พ่อใหญ่ก่อนจ้ะแป๊บหนึ่ง
Ferme, hein, ferme, hein. Voilà.
เดี๋ยวพามาดูนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวพามาดูพ่อบ้านทำอะไร เราบ่เคยอยู่ซื่อๆดอกเจ้า ข่อยบ่ได้ใช้เวียกผัวข่อยเด้อแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวกลับกล้องตรงไหน ตรงไหน นี่ อันนี้ผักหอมที่มาจากเมืองไทยเนาะข่อยสิได้กินแล้วเด้อไทเจ้า นี่อันนี้เป็นโหระพา เดี๋ยวพาดูพ่อบ้าน เป็นเรื่องปกติของ เห็นไหมพอออกมามันก็ไม่มีเน็ตแล้ว ที่ได้ถ่ายคลิปเอาละบัดนี้ มันไม่มีเน็ตนะจ๊ะเนาะ เราก็สิทำความสะอาดเฮือนแล้วแนวนี้ล่ะพอได้ออกกำลังกายเนาะจ๊ะเนาะ นี่ อันนี้บรรยากาศตอนนี้เนาะจ๊ะเนาะ ตอนนี้แหละแดดฮ้อน ได้ยินแต่เสียงจักจั่นนั่นแหละพี่น้อง นี่ก็ต้นมักนงมักนาว ตอนนี้กำลังเขียว ส่วนอัน ผักสะระแหน่ มุมนั้นจะเป็นสะระแหน่เนาะ สะระแหน่ข่อยก็หดอย่างเดียวที่เจ้าบ่ได้เฮ็ดหยัง คือเรามาเมืองนอกเราไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะ แต่เราก็ไปเที่ยวแหละ มื้ออื่นไปหาหมออีก หมอประจำตัวนะจ๊ะเนาะมื้ออื่น มื้อก่อนไปหาหมอกระดูก ดึงกระดูก เพราะว่าไอ้กระดูกสันหลังมันเบี้ยวมันลอกอะนะที่เจ้าก็เฮ็ดเวียกหลายโพด ทีนี้พรุ่งนี้ไปหาหมอประจำตัวเนาะจ๊ะเนาะ ไปหาหมอประจำตัว เพื่อสิสั่งยาสั่งหยังนั่นเนี่ยนะ คือสรุปแล้วคือมาเมืองนอกมาแต่มาหาหมอเด้อเจ้าเด้อ <laughs> เวียกข่อยคือมาหาหมออย่างเดียว เอาส่วนผักข้างๆเขียวๆก็ข่อยหว่านตอนข่อยมาฮอดฝรั่งเศสแหละเด้อเจ้า แต่อินเทอร์เน็ตมันบ่ฮอดเนาะ ข่อยก็อยากไปถ่ายให้เจ้าเบิ่งอยู่ อะ เบิ่งอีพ่ออยู่ทางเทิงหลังคา พู้น นี่ละอยู่ซื่อๆบ่เป็นดอกแต่เจ้า ออกกำลังกายไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวประมาณวันที่ เขาสิจุดพลุเมื่อคืนเขาก็จุดอยู่ เทศกาลพลุนานาชาติเนาะ เดี๋ยวสิไปอยู่ถ้าเจ้าสิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็เบิ่งอีพ่อเฮ็ดเวียกไปก่อน <laughs> บ่มีหยัง หาเฮ็ดเวียกนี่ล่ะ เลาเด้ข่อยน่ะบ่เฮ็ดหยังข่อยเจ็บหลัง มันก็เป็นแบบว่ามันสิเป็นเหงาๆหงอยๆนะเจ้า มันก็เลยบ่มีอารมณ์ที่สิเฮ็ดหยังเนาะ ข่อยอดอยู่เมืองไทยข่อยก็อดเฮ็ดเวียกข่อยจนแล้วแล้วมานี่ข่อยบ่เฮ็ดหยังเลย เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะบ่ได้บังคับเด้อ มันเป็นเรื่องปกติของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็สิได้ตัดแต่งต้นอันนี้ละ ส่วนกับข้าววันนี้ก็พ่อบ้านทำนะจ๊ะเนาะ กินอาหารฝรั่งเศส บ่ได้เฮ็ดหยังดอกจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นหลังบ้านนะจ๊ะเนาะ บริเวณหลังบ้านให้เบิ่ง มันเป็นคล้ายๆบ้าน เขาเรียกว่า เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านจัดสรรนะเจ้าประมาณนี้ แต่ว่าบ่แม่นหมู่บ้านจัดสรรเด้อ <laughs> ข้อยตากผ้าเช็ดตัว ตอนนี้แถวนี้ขายประมาณ 600,000 700,000 ยูโรนะจ๊ะเนาะ บ่ได้แพงหยังมากมาย แล้วก็อยู่สองคนผัวเมียนะจ๊ะบ่เฮ็ดหยัง อยู่ตามประสาผู้เฒ่า เวลาเที่ยวก็เที่ยวนะจ๊ะเนาะ วันอังคารเราจะไปเล็กเซนตะครัวเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิอัดคลิปมาให้เบิ่งเนาะเจ้า เล็กเซนตะครัวก็คือที่ว่า สามารถไปค้นใน Google ได้พี่น้องงามงาม แล้ววัน น่าจะวันอังคารข่อยสิไปเนาะจ๊ะเนาะ ไกลจากนี่ก็ประมาณ 120 กิโลเนาะจ๊ะ เป็นเรื่องปกติธรรมดา แค่120 กิโล <laughs> ขี่รถเล่นอยู่บ้านมื้อหนึ่งแฮ่งหลายกว่าหั้นเด้อเจ้า อ่ะ บ๊ายบายพี่ก้าน เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์เนาะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะ